สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้สตาร์จะเอาเทคนิคการปิดผมขาวแบบสามมิตินะคะ มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ตามไปดูกันเลยนะคะ วิธีที่เราจะปิดผมขาวแบบนี้นะคะทำยังไงแล้วก็มีสูตรแบบไหนนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะขึ้นรูปก่อนทำหลังทำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ
และนี่นะคะสีที่สตาร์ใช้นะคะก็ใช้สี ห้าทับศูนย์ แบบนี้นะคะ ผสมกับไฮโดรเจนนะคะ ก็จะเป็นไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ และก็ใช้สี เจ็ดทับหนึ่งเจ็ด นะคะ ตอนนี้เราก็จะใช้สีที่เป็น ห้าทับศูนย์ นะคะ หรือว่าสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ผสมกับไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ ใช้สีหนึ่งส่วนแล้วก็ไฮโดรเจนหนึ่งส่วนนะคะ เราก็จะใช้ใส่ในกระดาษฟอยล์นะคะ นี่คือขั้นตอนการผสมสีในห้องสีที่สตาร์ทำงานอยู่นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะใช้สีสองส่วนนะคะ ในการทำเทคนิคแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นเทคนิคการปิดผมขาวนั่นเอง เดี๋ยวตามมาดูกันเลยเนาะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ มีสีที่เราจะใช้นะคะ ก็ประมาณนี้ จะช่วยทำให้ผมมีมิติยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ผสมสี เจ็ดหนึ่งเจ็ด ก็เช่นเดียวกันนะคะ ผสมกับ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มีผมดำมากๆนะคะ ก็ ใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ใช้สี ยี่สิบ กรัม แล้วก็ไฮโดรเจน ยี่สิบ กรัมนะคะ ตัว ห้าทับศูนย์ ก็เช่นเดียวกันนะคะ สี ยี่สิบ กรัม ในกรณีที่ผมสั้น หรือว่าในกรณีที่ทำเฉพาะโคนผมนะคะ ก็ใช้สีหนึ่งเท่านะคะหลังจากนั้นนะคะ ก็คนให้เขาเข้ากันได้ด้วยดี เราก็เดี๋ยวเอาไปลงบนเส้นผมที่เราจะทำกันเลยค่ะ และก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ ให้มั่นใจว่าคนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เวลาไปลงบนเส้นผมสีจะได้ไม่ด่างนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฮโดรเจนจะทำให้ สีที่เราคนเขาเข้าด้วยกันเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคนเขาไม่เข้ากันเนี่ย เวลาผลลัพธ์ที่ได้นะคะ สีก็จะออกด่างๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะพาคุณผู้ชมไปดู แผงสีนะคะ ว่าสีที่เราเลือกเป็นสีแบบไหนนะคะ ตามไปดูกันค่ะ และนี่นะคะ สีที่เราเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สี เจ็ดทับหนึ่งเจ็ด
และเทคนิคนี้นะคะก็เรียกว่าการทำไฮไลท์ครึ่งหัวหรือว่า half head นั่นเองนะคะ สีที่สตาร์ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสี เบอร์ ห้าสิบ แบบนี้นะคะ เบอร์ ห้าสิบ นี้เรียกว่าสี light brown หรือว่าสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ก็คือสีเบอร์ เจ็ดทับสิบเจ็ด แบบนี้นะคะ ของ Wella Professional นะคะ ตัวนี้เป็น Koleston Perfect นะคะ ตัวนี้เป็นสี Medium Blonde Ash Brown นะคะ มีความเป็นบลอนด์กลางนะคะ แล้วก็มีความเป็น Ash Brown หรือว่าเป็นสีหม่นน้ำตาลหม่นนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับสีที่ ใช้ของ L'Oréal หรือว่าสีของ Faber อะไรแบบนี้ เดี๋ยวสไตล์จะใส่ไว้ให้ใต้ช่องคำอธิบายแล้วกันนะคะ แล้วก็ไฮโดรเจนที่ใช้นะคะ เราจะใช้ไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีผมสีเข้มมากๆนะคะ สตาร์แนะนำให้ใช้ไฮโดรเจน เก้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้สีสองตัวนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ผงฟอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีกระดาษฟอยล์นะคะ แล้วก็มีพวก ตัวหวีที่เป็นตักช่อไฮไลท์แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือง่ายๆเลยนะคะ วิธีการทำ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว แล้วก็ก่อนทำกันเนาะ
และนี่นะคะคือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ อันนี้คือเส้นผมก่อนที่เราทำสีนะคะ ก็จะมีผมขาวนั่นเองนะคะ หลังจากที่จับช่อไฮไลท์แล้วนะคะ ก็ทำทุกขั้นตอนแล้วที่เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาก็ blend ผมขาวได้เป็นอย่างดี แล้วก็เพิ่มมิติให้กับเส้นผมด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้สีโทนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะลองนำไปทำตามดูกันได้นะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โคนผมก็จะ ก่อนหน้านี้เคยเป็นผมขาว ตอนนี้ก็ไม่มีผมขาวแล้วนั่นเองนะคะ ก็ถือว่านางแบบก็ประทับใจมากๆนะคะ ถูกใจกับสีผมที่สตาร์เลือกให้ในวันนี้นะคะ สีก็จะมีมิติแบบนี้นั่นเองนะคะ ทำให้ดูมีน้ำหนักยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เป็นเงายิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้เวลาเราซูมใกล้ๆ แล้วก็ใช้แสงสีส้มนะคะ
บ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วลองเอาเทคนิคสูตรนี้ไปทำดูกันได้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ชำนาญในการทำด้วยตัวเองนะคะ ก็ให้เพื่อนคนข้างๆทำให้ก็ได้ หรือว่าไปที่ร้านแล้วก็บอกว่าใช้สีแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็หาซื้อสีไปให้ช่างที่ร้านทำให้แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของการทำไฮไลท์แบบสามมิติ แล้วก็ใช้สีสองสี สีสองสีที่พูดถึงก็คือสามารถที่จะปิดผมขาวได้ด้วยนั่นเองนะคะ โดยที่มันจะ blend กับผมขาวนะคะ แล้วก็เวลาผมขาวขึ้นมาใหม่นะคะ ในโทนสีเข้ม มันก็จะไม่ค่อยเห็นชัดมากนั่นเองนะคะ เทคนิคนี้ก็ทำเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างที่จะ popular เป็นเทคนิคที่ยอดนิยมมากนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ เดี๋ยวสตาร์จะลงคลิปอื่นๆให้ดูอีกนะคะ เกี่ยวกับการทำสีผมสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ชอบทำสีผมด้วยตัวเองนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามดูกันได้นะคะ ใช้สูตรนี้สีจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ